สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ KonRakFarm นะคะก็จะมารีวิวนะคะรถตัดหญ้าเจ้า2คันด้านหลังนี้เลย ที่เห็นข้างหลังนี้นะคะท่านลูกค้าเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วว่ายี่ห้ออะไร นั่นคือยี่ห้อ John Deere นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์เขาจะเป็นรูปกวางแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นรูปกวางสีทองนะคะ ซึ่งยี่ห้อนี้เนี่ยเขาทำมาประมาณ 180 กว่าปีแล้ว เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ครองตลาดอยู่อันดับต้นๆของอเมริกาเลยค่ะ และวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเจ้า2ตัวนี้กันว่ามีความแตกต่างกันยังไง ถ้าจากที่เห็นด้านหลังเนี่ยจะมองแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า2คันนี้รูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทั้งที่มันเป็นคนละรุ่นกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะคะเราจะมาดูกันเลยค่ะว่า2รุ่นนี้เนี่ยที่หน้าตาคล้ายกันมันมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ตัว D กับตัว E เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสิ่งแรกที่เขาแตกต่างกันเนี่ยก็มาแตกต่างกันด้วยชื่อรุ่นนะคะ รุ่นนี้นะคะที่อยู่ข้างๆนกเนี่ยจะเป็น E130 และรุ่นที่อยู่ด้านหลังคันนี้จะเป็น D130 จะสังเกตเห็นว่า2คันเนี่ย130 เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะคะก็คือตัวภาษาอังกฤษด้านหน้าก็คือ E กับ D นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ D กับ E นั้นเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ตัว D นั้นเนี่ยปีผลิตเขาจะมาก่อน และตัว E ก็จะตามมาค่ะ สิ่งต่อมานะคะต้องบอกก่อนว่าถ้าให้เราพูดความเหมือนของ2คันนี้นะคะ อย่างแรกเลยเครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์เนี่ยใช้เครื่องยนต์ Briggs & Stratton 2 สูบนะคะ 22 แรงม้า ใช้เครื่องยนต์เหมือนกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูแต่ละจุดเลยนะคะ ว่ามีความเหมือนและแตกต่างกันยังไงระหว่างรุ่น E130 และ D130 ค่ะ อย่างแรกนะคะ ถ้าเราเข้ามาที่เครื่องยนต์เนี่ยจะลักษณะเนี่ยหน้าตาเนี่ยเหมือนกันเลย นะคะ E130 และ D130 นะคะ แต่สิ่งที่ D130 ไม่มีเหมือน E130 เนี่ยคือตัวกรองน้ำมันเครื่องค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวกรองน้ำมันเครื่องของ E130 เนี่ยจะมีตัวกรองน้ำมันเครื่องสีเขียวๆที่เราเห็นอยู่กระปุกด้านข้างนะคะ เรียกว่า Easy Change ซึ่งสามารถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้โดยที่ไม่ต้องถ่ายน้ำมันออกนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบบสำเร็จรูป แต่ D130 เนี่ยจะไม่มีนะคะ ยังเป็นกรองน้ำมันเครื่องรุ่นเก่าอยู่ ซึ่งเป็นรุ่นที่นิยมใช้อยู่แล้วค่ะ อันนี้ต่อไปนะคะ ในส่วนของฮูดหน้า ของทั้งสองคันเนี่ยเดี๋ยวเราปิดกันให้ดูเลย ฮูดหน้าของทั้งสองคันเนี่ยเหมือนกันไม่มีที่ติเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเรามองจากข้างนอกนะคะ มองจากด้านหน้า เราจะมองเห็นเลยว่าแบบ2รุ่นนี้เนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย ถ้าเราไม่สังเกตสติกเกอร์นะคะ เหมือนกันแบบเป็นฝาแฝดกันเลยละกัน เหมือนกันมากๆค่ะ ต่อมานะคะที่เราเห็นคือเบาะนั่ง เบาะนั่งของ2คันนี้นะคะ ลักษณะเบาะรูปทรงเดียวกัน มีความสูงเท่ากันค่ะ และคอนโซลหน้า ของ D130 นะคะ ก็อีกแหละ เหมือนกับ E130 เลยนะคะ อันนี้ D130 เห็นไหมคะ คอนโซลหน้า และ E130 คอนโซลหน้าของทั้งสองคันนี้ก็จะเหมือนกันไม่มีอะไรผิดแปลกไปกว่ากันเลยค่ะ ฐานตัดนะคะ ฐานตัดลักษณะเท่ากันเหมือนกันสายพานโมเล่ทุกอย่างใช้เบอร์เดียวกันทั้งหมด ต่อไปนะคะเราจะมาดูว่าอะไรล่ะที่ทำให้สองคันนี้มันมีความแตกต่างกัน อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเราเห็นจากตรงนี้ ที่วางขาค่ะ รุ่น D เนี่ยจะมีที่วางขาที่แคบกว่า ส่วนรุ่น E นะคะ จะมีที่วางขวาที่กว้างออกมาอีกนิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของที่เหยียบคันเร่ง รุ่น D นะคะ ลักษณะของที่เหยียบคันเร่งเนี่ยจะเป็นแบบที่เหยียบเดินหน้าอยู่ด้านบน และที่เหยียบถอยหลังถัดลงมาด้านล่างนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น E นะคะ ที่เหยียบคันเร่งเดินหน้าและถอยหลังจะอยู่ข้างๆกันแบบนี้ค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำด้านข้าง รุ่น E 130 และ D 130 นะคะ มีลักษณะที่วางแก้วน้ำด้านข้างที่เหมือนกันค่ะ ก็คือมีที่เปิดเก็บของนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยม และก็ที่วางแก้วน้ำหรือขวดน้ำนะคะ เป็นทรงกลมค่ะ D130 นะคะ ที่ยกระดับฐานตัดจะเป็นทรงแนวตั้งแบบนี้นะคะ และ E130 จะเป็นทรงแนวนอนค่ะ ทาง John Deere เนี่ยให้เหตุผลที่ว่าทรงนี้นะคะจะสามารถจับถนัดมือมากกว่า แต่โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ทั้งสองแบบจับง่ายเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 2 คันนี้นะคะ ความแตกต่างของเขามีไม่มากเลยนะคะ ถ้าเราพูดง่ายๆเนี่ยก็เหมือนการที่ John Deere เนี่ยทำ minor change นะคะ ก็เหมือนรถยนต์บ้านเราที่เปลี่ยนรุ่นอาจจะเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มีความแตกต่างของการข้ามรุ่นไปอีกรุ่นหนึ่งนะคะ อาจจะมีในส่วนของปีผลิตนิดหน่อยนะคะ แต่ปีผลิตเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของการดูรถตัดหญ้านะคะ ส่วนหลักสำคัญในการเลือกรถตัดหญ้านะคะ บางคันเนี่ยปีผลิตอาจจะลึกกว่า อีกคันนึงเนี่ยปีผลิตอาจจะไม่ลึกมากนะคะ แต่คันที่ปีผลิตลึกกว่าอาจจะมีสภาพที่ดีกว่า แล้วก็มี condition ที่สวยกว่าก็ได้ค่ะ ยังไงนะคะ การเลือกรถตัดหญ้านั้นขอให้ดูทุกส่วนประกอบกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีผลิตชั่วโมงการใช้งานนะคะ และสภาพการใช้งานจริง ๆ ของเขาค่ะ ความแตกต่างของรถตัดหญ้าทั้งสองรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็น D หรือ E ก็อาจจะไขข้อสงสัยให้กับท่านลูกค้าได้นะคะ คราวหน้านะคะ KonRakFarm จะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ มาให้ชมนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อื่นๆ ตามมาอีกหลายคอนเทนต์เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ